สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด โหดกว่า ‘เจ โก๋อุ้ม ธีราทรดาวดังช้างศึกเส้นทางลูกหนังไม่ธรรมดา ธีราทร บุญมาทันเกิด หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ชื่อเล่นอุ้มเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพชาวไทยปัจจุบันเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทีมชาติไทยซึ่งธีราทรเป็นนักเตะไทยคนแรกที่คว้าแชมป์เจลีกได้กับโยโกฮามะเอฟมารินอสและเขาเป็นผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ได้รับสมญาว่าอีซ้ายมหัศจรรย์ธีราทรศึกษาที่โรงเรียนวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดบ้านเกิดจนถึงระดับประถมศึกษาปีที่สามจากนั้นจึงย้ายไปเรียนที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครจนจบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นโดยในช่วงนั้นเขาได้ฝึกเล่นฟุตบอลไปด้วยโดยต่อมาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเขาศึกษาที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีซึ่งทำให้เขาได้เล่นฟุตบอลเยาวชนร่วมกับกวินธรรมสัจจานนท์และคว้าแชมป์ฟุตบอลขาสั้นหลายรายการหลังจากจบมัธยมศึกษาตอนปลายแล้วก็ได้เล่นฟุตบอลอาชีพให้กับราชประชาก่อนที่จะย้ายมาเล่นให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือชื่อเดิมตอนนั้นก็คือสโมสรฟุตบอลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอีกทั้งสื่อจีนอย่างไททันสปอร์ตเผยอุ้มธีราทร บุญมาทันคว้าอันดับเก้านักเตะยอดเยี่ยมเอเชีย สองพันยี่สิบสอง ส่วนเบอร์หนึ่งเป็นซนฮึงมินยอดดาวยิงจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ทั้งนี้หนังสือพิมพ์จากสาธารณรัฐประชาชนจีนไททันสปอร์ตเผยผลการโหวตนักเตะยอดเยี่ยมของทวีปเอเชียประจำปี สองพันยี่สิบสอง ปรากฏว่าธีราทรกัปตันทีมชาติไทยมีรายชื่อติดเข้ามาในอันดับเก้าด้วยคะแนนโหวต ยี่สิบเอ็ด คะแนนถือเป็นข่าวดีฉลองวันเกิดปีที่ สามสิบสาม ของซุปเปอร์สตาร์ช้างศึกที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันที่ หก กุมภาพันธ์อีกด้วย
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์
ขอบคุณครับ